The Guitar Mag Awards 2022 นะคะงานประกาศรางวัลของคนดนตรีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็เริ่มขึ้นอย่างสนุกค่ะ แล้วก็เต็มไปด้วยคนเบื้องหน้าเบื้องหลังนะคะของวงการเพลง ปีนี้ถือได้ว่าเป็นการจัดงานประกาศรางวัลครั้งที่ 11 ในคอนเซปต์นะคะ Music Metaverse ค่ะ ดนตรีที่คุณสัมผัสได้ แล้วก็เหมือนเช่นทุกปีนะคะกับบรรยากาศพรมแดงนะคะที่ศิลปินก็จะได้ใกล้ชิดกับเหล่าบรรดาแฟนคลับค่ะ โดยไฮไลท์ของงานนะคะจะมีการมอบ 14 รางวัลให้กับศิลปินนะคะทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังพร้อมกับโชว์สุดพิเศษนะคะมากถึง 38 ศิลปินชื่อดังกว่า 50 ชีวิตจาก 10 ค่ายเพลง และทีมข่าว True Insight นะคะจะนำผลรางวัลมารายงานให้แฟนๆนั้นได้ทราบกันในช่วงต่อๆไปค่ะ
รายการ30 นาทีนะครับวันนี้
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ